เอาวันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งตรงกับวันแรมแปดค่ำเดือนสิบเอ็ด แรมแปดค่ำเดือนสิบเอ็ด สวัสดีกลุ่มคนตื่นธรรมทุกท่านจ้ะ ต้นไม้ต้นหญ้า พืช มีการกินการเจริญเติบโตการสืบพันธุ์ถือว่าเป็น สัตตานังหรือเปล่าไม่เป็นจ้า หมอดูทักแม่ว่าประตูหน้าบ้านไม่ดีแม่เลยคิด จะก่อปิดประตูเข้าทาง หน้าต่างแทนทำไงดีคะ ก็ไม่ทำไงเงินใครล่ะ เงินมึงหรือเงินแม่มึงถ้าเงินแม่มึงปล่อยเขาทำไปถ้าเงินมึงมึงก็ไม่ต้องทำการค้าปกติ เป็นคนนั่งสวดมนต์ทุกวันแต่สามีบอกว่าให้นั่งสมาธิได้บุญมากกว่าจริงไหมคะจริงจ้า อธิบายวิธีการพิจารณาตัวเองขณะทำสมาธิหน่อยครับไม่ต้องพิจารณาแต่ทำสมาธิไปก็พอ กูไม่เข้าใจคำถามถามใหม่ กรรมคือการกระทำแต่ถ้าเราได้ผัวไม่ดีคือเราเป็นคนไม่ดีเหรอคะ เกี่ยวอะไรวะ ก็มึงเป็นคนเลือกผัวไม่ดีของมึงมาเองมันเกี่ยวอะไรกับมึงไม่ดี ผัวมึงใครเลือกมึงเลือก อ้าวแล้วมึงเลือกมึงจะไปโทษอะไร มึงเป็นคนเลือกเองนั่นแหละเรียกว่าผลของการ กระทำ ผัวไม่ดีมึงไม่รู้เลยเหรอว่ามันดีหรือไม่ดี มึงตอบกูสิ ผัวมึงมึงจะไม่รู้ได้ไงว่ามันดีหรือไม่ดีมีแต่มึงเอาแต่ไม่เลือก นั่นแหละมึงจะได้ผัวไม่ดีตามเพราะมึงไม่คิดจะเลือกมึงกลัวไม่ได้ผัว มึงกลัวขึ้นคาน มึงกลัวมีผัวไม่ทันเพื่อน มึงกลัวมีผัวแล้วมีลูกไม่ทันใช้มึงก็เลยรีบมีโดยไม่เลือกสุดท้ายเป็นไงมึงก็มาโทษว่าผัวไม่ดี สุดท้ายมึงบอกว่ากรรมเป็นการกระทำ ก็การกระทำของมึงเองได้ไงมึงเลยได้ผัวชั่วๆเร็วๆมานั่นน่ะกูถามใครเลือกมึงแล้วใครต้องรับผลของการกระทำที่ผัวมึงไม่ดีมึงอ้าวแล้วมึงจะโทษใคร ใช่หรือเปล่า เออ มึงโทษไปเรื่อยเปื่อยไม่เคยโทษตัวเองเดี๋ยวพวกโทษตัวชอบโทษชาวบ้านเดี๋ยวกูจะกระโถนตีปากก็ให้เดี๋ยวก่อน มันเป็นอะไรนักหนาไม่เคยโทษสันดานตัวเองเลยโทษแต่คนอื่นอย่างเดียว แม่ตายตอนเกิดมาแล้วโตไม่ได้เห็นหน้าแม่อันนี้เกี่ยวกับกรรมแต่ชาติก่อนหรือเปล่าคะ ใช่ก็ส่วนหนึ่งด้วย คิดยังไงกับแฟนเก่าของแฟนที่ตามยุ่งกับเราหน่อยครับ ฮะ คิดยังไงกับแฟนเก่า คิดยังไง กับแฟนเก่า คิดยังไงกับแฟนเก่าของแฟน ที่ตามยุ่ง กับเรา หมายความว่าปัจจุบันหนึ่งมีแฟน แล้วแฟนเก่าของแฟนมึง ตามมายุ่งกับมึงใช่ไหมความหมายคืออันนี้ปะเนี่ย มึงมีแฟน แฟนเก่าของแฟนมึง มาตามยุ่งกับมึง ใช่อันนี้ไหมเนี่ย แล้วเขาก็มายุ่งกับมึงเพื่ออะไรอ่ะเขาอยากได้มึงทำผัวหรือเปล่าประเด็นอ่ะ คือปัจจุบัน ผัว เก่าของเมียมึงเลิกกับเมียมึงไปแล้ว แล้วเขากลับมายุ่งกับมึง กูว่าเขาอยากได้มึงเป็นผัว ที่ เมียมึงปัจจุบันเลิกกับแฟนเก่ามากูว่าจับได้ ว่าคบผู้ชาย มันก็เลยกลับมา ยุ่งกับมึงเพราะมันอยากได้มึงทำผัว คือมึงงงมากอ่ะคือทั้งคำถามแบบคืองงจนงงมาก ปัญหานะไม่ต้องคิดยังไง คิดแค่ว่าเรื่องของมันไม่เกี่ยวกับมึง แล้วมึงก็คุยกับมันไปซะว่าจบกันไปแล้วไม่ต้องมายุ่งกับกู คือถ้ามันมายุ่งกับเมียมึงในปัจจุบันเนี่ยกูจะไม่แปลกใจเลยแต่ยุ่งกับมึงเนี่ยกูงงมากกูถามว่าทำไมเขาต้องมายุ่งกับมึง ไม่เข้าใจเพื่อ มันต้องมีมูลเหตุนะมึง ทำไมถึงไม่กลับไปยุ่งกับเมียตัวเองซึ่งเป็นเมียเก่าแล้วทำไมต้องมายุ่งกับผัวใหม่ของเมียเก่าคือมึงคำถามคือทำไม นอกจากถ้าเขาไม่ได้อยากได้มึงทำผัว เราจำเป็นต้องสวดมนต์ธรรมจักรแล้วตามด้วยนั่งสมาธิก่อนนะไม่จำเป็นจะมึงสวดอะไรก็ได้สวดเลยไม่เกี่ยวกับธรรมจักรทำอะไรอ่ะอยากสวดอะไรสวดที่เป็นหลักคำสอนพระเจ้าแล้วสามารถนำไปปฏิบัติตามนำไปปฏิบัติใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ทำเลย ถ้าหยุดความคิดด้วยพุทโธจะเป็นการหนีปัญหาไหมครับไม่เป็นจ้า การที่มึงกลับมาคิดพุทโธเนี่ยทำให้มึงมีสติสัมปชัญญะในปัจจุบัน เมื่อมีมึงมึงมีสติสัมปชัญญะในปัจจุบันมึงจะรู้เนื้อรู้ตัวเมื่อมึงรู้เนื้อรู้ตัวมึงจะสามารถแก้ไขปัญหาในปัจจุบันได้ด้วยสติสัมปชัญญะ มันจะหนีปัญหาได้ยังไงมึงกำลังฝึกตัวเองมีสติสัมปชัญญะ ถ้ามึงไปแก้ปัญหาในขณะที่มึงขาดสติมึงคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้น มึงคิดว่ามึงจะแก้ไขปัญหาได้ไหมแก้ไม่ได้ สิ่งที่มึงแก้ปัญหามันจะยิ่งชิบหายไวป่วงมากกว่าเดิมเพราะอะไรเพราะมึงขาดสติ ระงับยับยั้งชั่งใจตัวเองไม่ได้แต่ในขณะที่มึงเจอปัญหามึงเจอความทุกข์มึงกลับมาอยู่กับพุทโธเอาสติมาอยู่ตรงนี้มีสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อมพักสงบตรงนี้ก่อนจนกว่าทุกอย่างจะดีขึ้นจนกว่าทุกอย่างจะสงบแล้วทำอะไรกลับไปแก้ปัญหาด้วยสติสัมปชัญญะ ปัญหาของมึงจะได้รับการแก้ไขอย่างมีปัญญา อย่างถูกต้องตามหลักเกณฑ์หลักการอย่างไม่ผิดพลาดคลาดเคลื่อนจนนำไปสู่การแก้ไขปัญหาในสิ่งนั้นได้ด้วยความประสบความสำเร็จโดยการมีสติสัมปชัญญะ ขาไม่ดีนั่งเก้าอี้ก็ได้ แก้แฟนติดเพื่อนยังไงดีครับมึงเป็นเพื่อนมันสิ วิธีการแก้ไขปัญหาง่ายนิดเดียวถ้ามึงมีแฟนแล้วแฟนมึงติดเพื่อนมากกว่ามึงมึงเปลี่ยนจากแฟนเป็นเพื่อน ง่าย จบเลยมันจะติดมึงแทน มึงให้สถานะ จากแฟนเป็นเพื่อนให้สถานะมันแค่เพื่อนพอแล้วมันจะติดมึง เพราะมึงเป็นเพื่อนมันจบแค่นั้นง่ายๆวิธีการแก้ปัญหาเปลี่ยนสถานะซะ จบเลยไม่ต้องวุ่นวายไม่ต้องคิดไม่ต้องเครียดไม่ต้องกังวะกังวล ในเมื่อมันติดเพื่อนมึงก็เปลี่ยนตัวเองซะเป็นเพื่อนมันมันจะได้ติดมึงไม่ได้ไปติดคนอื่น จบเลย เนี่ยแก้ปัญหาที่ต้นเหตุเลยนะมึงรู้เหตุของความทุกข์อยู่แล้วว่ามันติดเพื่อนจะทำยังไงดีก็แก้ที่มึงสิ มันอยากได้เมียมึงเป็นเมียให้มันมันอยากได้เพื่อนมึงเป็นเพื่อนให้มันมันอยากได้แม่มึงเป็นแม่ให้มัน มันอยากได้เมียน้อยมึงเป็นเมียน้อยให้มัน มันอยากได้คนแซบลาดมึงเป็นคนแซบลาดให้มัน มึงเป็นให้กับมันคนเดียว มันอยากได้สิ่งไหนมึงเป็นให้มันสิ่งนั้น มึงต้องสามารถตอบสนองความต้องการของผัวมึงได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง ถ้ามึงอยากได้มันเป็นผัวมึงอยากให้มึงละให้มันรักมึงคนเดียว มึงต้องเป็นทุกอย่างให้มัน เป็นได้ไหมล่ะถ้าเป็นได้ ทุกอย่างคลายความกังวลมึงจะมีชีวิตปกติมีความสุข happy รักผัวต่อไปแค่นั้นเลย เป็นให้มันแค่นั้นแหละ ทำบุญให้สัตว์เลื้อยที่ตายไปแล้วสัตว์เลี้ยงที่ตายไปแล้วเขาจะได้บุญไหมคะก็ได้ถ้าเขาไปเกิดในฐานะที่สมควรแก่การได้รับ ไสยศาสตร์มนต์ดำมีจริงไหมครับ มันก็มีแต่ไม่เกี่ยวอะไรกับมึงอะนะ อ่า ไม่มีผลอะไรถ้ามึงมีสติไว้กับกายมาผู้มีบาปทำอันตรายแก่มึงไม่ได้แต่โลกปัจจุบันนะไม่มีหรอก ไอ้ที่เขาทำทำกันเนี่ยไม่มีมึงไม่ต้องไปปัญญาอ่อนตามมันนะเพ้อเจ้อ วันนี้ไลฟ์สดถึงกี่โมงน่าจะสองทุ่มมั้งรักษาศีลแปดที่บ้านได้ไหมคะได้การสวดมนต์เราจำเป็นต้องนั่งสวดมนต์อย่างเดียวหรือนอนสวดมนต์ได้คะทำไมอะมึงขี้เกียจขนาดนั้นเลยเหรอ ฮะนอนกินข้าวได้ไหมคะนอนทำงานได้ไหมคะนอนสวดมนต์ได้ไหมคะ นอนสมาธิได้ไหมคะ ทำอะไรอีกอะนอนเฉยๆได้ไหมคะนอนขี้ได้ไหมคะนอนเยี่ยวได้ไหมคะได้ติดเตียงไปสิ เป็นผู้ป่วยติดเตียงซะมึงจะนอนทำทุกอย่างได้หมดเลยเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตซะมึงจะสามารถนอนทำทุกอย่างได้ตลอดรอดฝั่ง การสวดมนต์มึงอยากได้บุญจากการสวดมนต์ แต่มึงกลับขี้เกียจนั่งอยากจะนอนสวดมนต์โอ้โหสุดยอดคนมาก กูละสรรเสริญเยินยอมึงจริงๆป่วยติดเตียงซะ กูแนะนำนะถ้าจะขี้เกียจขนาดนั้นแค่การภาวนามึงยังขี้เกียจจะนั่ง นอน ติดเตียง ผมเห็นพระที่สมณศักดิ์สูงนั่งเป็นประธานแต่พระที่พรรษาน้อยกว่ารูปถัดไป ผิดวินัยไหม ไม่เข้าใจงง ไม่เข้าใจคำถาม วิธีเป็นโสดาบันทำยังไงมรรคแปดเลยจ้าศีลสมาธิปัญญา เห็นแมวบางตัวแล้วหมั่นไส้ เลยแกล้งแมวเป็นวิบากกรรมแมวหรือสันดานเราสันดานมึงจ้า หนูทำงานกลางคืนจำเป็นต้องดื่มเหล้าและเบียร์และติดต่อลูกค้าผิดศีลข้อสามข้อสี่ข้อห้ามากไหมคะก็มากจ้าตามการกระทำมึงเลยจ้า ติดเครื่องใช้ไฟฟ้าในห้องนอนจะเป็นอะไรไหมคะ อ้าว แล้วห้องนอนมึงคือไม่มีแอร์ห้องนอนมึงคือไม่มีพัดลมห้องนอนมึงคือไม่มีโทรศัพท์คือเวลามึงจะเข้าห้องนอนมึงจะต้องเอาแอร์พัดลมโทรศัพท์โทรศัพท์วางไว้ข้างนอกห้องเหรอ คือเข้าไปนอนร้อนๆก็แล้วแต่มึงนะแล้วแต่มึงเลย มึงจะไม่มีเครื่องใช้ไฟฟ้าไว้ในห้องก็ไม่มีใครว่าอะไรแล้วแต่มึงถ้ามึงทนต่อความร้อนได้ก็แล้วแต่มึงเลย จัดการเลยแต่กูจะมีกูจะเอาโทรทัศน์พัดลมตู้เย็นกระทะไฟฟ้าหม้อหุงข้าวกาน้ำร้อนกระติกน้ำร้อนไมโครเวฟกูจะเอาเข้าไปไว้ในห้องกูให้หมด เพราะสะดวกสบายแก่กู สะดุดฟุตบาทเสียหลักชนป้อมตำรวจต้นแขนหักทั้งสองข้าง ใส่เหล็กดามไว้เพื่อนบอกเป็นกรรมเก่า แต่เรา เออแต่เราคืออะไร หนู ตกงานไปสมัครงานหลายที่แต่ไม่มีที่ไหนรับ อือฮึอันนี้ไม่ได้ถามเล่าให้กูฟังเฉยๆใช่ไหมว่าตกงานอยู่ คบกับแฟนที่เขามีลูกแล้วเราควรทำความเข้าใจอย่างไรที่ทำให้เราไม่ต้องทุกข์ เพราะเขายังเก็บทุกอย่างไว้ คบกับแฟน คบกับแฟนเขามีลูกแล้ว คือทำไมกูต้องมานั่งแปลไทยเป็นไทยกูไม่เข้าใจคือมึงถามอะไรให้กูเข้าใจเลยไม่ได้เหรอ คบกับแฟนที่เขามีลูกแล้วโอเคพ่อม่ายลูกติด เราควรทำความเข้าใจอย่างไรที่ทำให้เราไม่ต้องทุกข์ ทำความเข้าใจยังไงเพื่อให้เราไม่ทุกข์มึงทุกข์อะไรอ่ะ เพราะเขายังเก็บทุกอย่างไว้เก็บอะไรอ่ะ มึงทุกข์อะไรก่อน เก็บอะไรไว้กูไม่เข้าใจมีลูกติดเก็บทุกอย่างไว้เก็บอะไร ทุกข์อะไรมึงทุกข์อะไรเนี่ย คบกับแฟนที่เขามีลูกแล้วควรทำอย่างควรเราควรทำความเข้าใจอย่างไรที่จะทำให้เราไม่ต้องทุกข์ทุกข์อะไรอ่ะ มึงทุกข์อะไรก่อน เพราะเขายังเก็บทุกอย่างไว้เก็บอะไรอ่ะ เขาเก็บขวดขายเหรอคือไม่ยอมขายไปมากองไว้ที่บ้านมึงอย่างนี้เหรอเก็บอะไรทุกข์อะไร ทำใจอะไรกูไม่รู้เรื่องอะไรสักอย่างเลยเนี่ยกูจะตอบมึงยังไงเนี่ยมึงตอบกูสิ แก้ไขยังไงดีครับน้องผม ไม่ลืมแฟนเก่าเรื่องของมันไม่ใช่เรื่องของมึงมันลืมไม่ได้ก็เรื่องของมัน ถ้ามึงบอกมันแล้วมึงสอนมันแล้วมึงแนะนำมันแล้วแต่มันไม่ฟังมึงมึงก็ต้องวางเฉยมึงก็ต้องปล่อยมันไป คอยให้กำลังใจคอยให้ยอมมันพูดให้มันฟังตามยอมรับตามความเป็นจริง ผิวปากตอนกลางคืนจะเป็นอะไรไหมครับก็ได้ยินเสียงผิวปากไง มันจะเป็นอะไรอ่ะ นอนสูงกว่าผัวบาปไหมคะ ถามจริง กูถามตรงๆนะเวลามึงเอากันอ่ะ มึงไม่สูงกว่าบ้างเลยเหรอกูเห็นมีทั้งสูงทั้งต่ำเลยแต่มึงไม่บ่นว่าบาปเนี่ยนะเวลามึงเอากันอ่ะ เวลามึงวิ่งวุ่นในการเสพกามการมีเพศสัมพันธ์กันเนี่ย ตีลังกาหกเขมรตีลังกากันที่มึงทำกันไม่รู้สึกบาปเลยเหรอ เวลามึงอยู่ผัวสูงกว่าผัวมึงอ่ะทีนี้เวลามึงนอนมึงจะมารู้สึกผิดบาป นอนสูงกว่าผัวบาปไหมมันจะบาปเรื่องอะไร บาปไม่บาปวัดจากศีลห้าถ้ามึงไม่ได้ทำผิดศีลห้าไม่บาป มึงจำไว้แค่นี้เลยบาปบุญวัดที่ศีลห้า มึงผิดศีลห้าเรียกว่าบาปมึงมีศีลห้าเรียกว่าบุญ แค่นั้นเลยไม่เกี่ยวกับการนอนสูงนอนต่ำ แม่ พรบอิสลามสามฉบับ กระทบต่อชาวพุทธอย่างไรไหมครับไม่รู้กูไม่ได้อ่านมึงอ่านไหมกูฟังสิกูไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างอะ มันไม่มีอะไรกระทบกับ ประเทศชาติบ้านเมืองไม่มีอะไรกระทบกับศาสนาหรอก ถ้ามึงยึดมั่นถือมั่นในหลักคำสอนพระพุทธเจ้า ไม่มีทางที่ใครจะมาทำอันตรายกูให้ร้อยศาสนาด้วย กูให้ร้อยศาสนาเลยก็ไม่สามารถทำอันตรายต่อศาสนาพุทธได้ ถ้าศาสนาพุทธยังลงมั่นอย่างไม่หวั่นไหวในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ แต่ถ้าอิเลเคคาแบบเนี้ยเหรอ ศาสนาเดียวก็ทำลายได้ทำลายใครพวกมึงนะทำลายกันเอง พอไม่ยึดมั่นถือมั่นในหลักคำสอนไม่ยอมปฏิบัติตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้า บุญสามารถลบกรรมเก่าได้ไหมครับ ไม่ได้อะนะ เคยถูกอาสั่งให้ทุบหัวปลาดุกเพื่อทำกับข้าวแต่ใจไม่ได้อยากทำแต่ต้องทำขับไม่ได้ระบาปไหมครับบาปจ้า ยังไงมึงก็ทำไงต่อให้มึงไม่เต็มใจมึงก็ทำอยู่ดีก็เรียกว่าบาป อ่านมาว่าการทำสมาธิได้บุญสูงสุดเช่นนั้นแล้วเราทำสมาธิอย่างเดียวได้ไหมครับได้เลยจ้าแล้วแต่มึงเลย มึงอยากจะทำอะไรทำเลยมึงจะทำสมาธิอย่างเดียวไม่ทำอย่างอื่นเลยก็ได้ นั่งสมาธิอย่างเดียวไม่กินข้าวไม่อาบน้ำไม่ไปทำกิจการงานไม่ทำการไม่ทำงาน นั่งสมาธิอย่างเดียวได้เลย ได้แต่อดแดกนะอดตาย ได้หมดแหละมึงจะทำอย่างเดียวตลอดชีวิตมึงก็ได้แต่อดตายไงได้หมดแหละคือมึงจะทำอะไรตามความพอใจของมึงทำเลยไม่ผิดกูจะบอกว่าไม่ได้ก็ไม่ได้ด้วยนะได้ได้หมดแหละเออแต่อดตาย